พากันกินเนี่ย
มาสวัสดีจ้าพี่น้อง มาเมือง ยามมื้อแลงพากันหิผักกับพี่น้องเอ้ย
ก็ได้กินหลายแท้
จากเทน้ำลงแม่ลูกนั่น
นี่ลูกไอ้น้อง คือบ่เอาเสื้อใส่เลยลูก
เออใส่ถ้วยใหญ่
นี่ลูกไม่จะกินได้แล้วก็กินออก
เทลงมันแฮ่งคนได้ ร้านหน้าเซเว่นเด้ พุ่นหน้าเซเว่นข้างในไหม หรือแม่นเลาเนื้อเลาหมดหรือจั่งใด
อืม
บีสั่งไว้บีค่าไปซื้อยา กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องส่วนพอเด็กน้อยเพิ่นบ่แล้วคาบเพิ่นก็เลยบ่เอาเพิ่นเลยซื้อไข่มาทอดไข่ กับน้ำพริก
ใส่ไก่ลูก
ไข่กับน้ำพริกแล้ว
เห็นบ่ ล้างเอาไปล้างเอา
มันบ่ได้เป็นหยังได้แม่เอาออกจากหั้น แม่จับออกซื่อๆ เพราะว่ามันเหี่ยลงกะตา พุ่นน่ะเสียงหมอลำตึมๆอยู่ จักว่าจักหม้อง
บ้านอันนั้นก็มี บ้านขวางก็มี
แห่ก็มี บ้านอิหยังอีก บ้านอิหยังก็ทางนี้บ้านนาแซง
บ้านคำผางบ้านนาแซง
แล้วก็บ้านขวางใหญ่ขวางน้อยบ่ บ้านหนองตู หลายบ้านคักมื้อนี้
น้องสูงคนในไส้บ่ได้เมื่อเลย
บ้านหวายนำบ่เฮ้ย
หมายมันมีนะ
หลายก็มี
บ่มี
นี่มันนี่ล่ะ
มื้อนี้คือกันหมดเห็นแต่บักแหวนว่าอยู่
โอ้ไปบ้านมันอยู่
บ่
ของมันเมื่อเช้าบักข้าง
หลายบ้านอยู่เด้
นี่
น้องบีไปซื้อยาพี่น้องเจ็บท้อง ตอนดึกก็เลยได้ไปซื้อยาเนี่ย ได้เป็นยาลดกรดแล้วก็ พอดีร้านขายยาบ่ได้ปิดตอนแรกว่าสิไปซื้อยาทาน้ำแดงในเซเว่น ไปพ้อร้านขายยาพอดีเพิ่นก็เลยถามอาการ อันนี้ก็จะเป็น ยาลดกรด อันนี้ก็ ลดกรดจุกเสียด เสียดท้อง บ่ค่อยได้กินข้าวช่วงกลางวันส่วนมากกินกาแฟก็แล้วบัดนี้
ย่างไปทั่วอยู่
ยาขับลมในกระเพาะ
กิน
แต่ว่าน้องบีกินตอนขึ้นรถมาแล้วพี่น้อง ก่อนสินอนแฮ่งสิกินอีก นี่กำลังกะไคจักหน่อย ว่าหันห้องแต่เป็นขึ้นค่ำๆนี่ล่ะเก็บแน่นๆมาเอา
ไปน้ำโคกน้ำ
อีโน่นำแม่เออสิแม่นบีกินน้ำโคบ่เทิงบีบ่กินข้าวญ้อนกาแฟ กินกาแฟ
นี่ละเป็นอีกแล้วกินกาแฟ
เดี๋ยวยายรู้ว่าเก็บเดี๋ยวยายก็จ่มให้อีกพี่น้อง
เดี๋ยวถูกด่า
ยายจ่มให้น้องบีดูว่าน้องบีกินกาแฟบัดนี้เห็นบ่ก็เลยมาเก็บจนได้
เอาที่รอให้เพิ่น เอา หายาก
กินนำกันก็ยากกันสองคน
ตามนั้นนี่ก็
กะคันซื้อมาคนละถุงก็บ่หมดเด้
ไปตัวที่ไร
ซื้อมาคนละถุงก็เหลือ
ไปมันติดเอามาพัก
นะ ส่วนยายเขาเราเขานอนแล้วพี่น้อง เขานอนกินข้าวแล้ว
ป้าห้องหึ่มหึ่มมากเลย
ห้องอีกบ่
ว่าจะปิด เออแจ็คไปใช้อีกบ่ะ
ห้องสองสามเที่ยวแล้วติ
ทีนี้เราจะได้บอกนี่น้องไม้ ปิดอันโทรศัพท์ได้ไหม
มันน้องบีเพิ่นได้ล้างฮอดถ้วย เขาเจ้าอัน ไอ้เทิงน้ำมันก็ไหลช้าบัดนี้เทิงเขาเจ้าปั่นนา ย้านน้ำมันไหลลงไปเวลาเพิ่นอยู่
ได้
มื้ออื่นให้สิอันนี้ มื้ออื่นให้สิล้าง มาเบิ่ง
เกิดร้านมันก็ลงไปหน้าเขาอยู่
จังว่าก็เลยบ่ทันได้ล้าง
ธรรมดา
ไม่ได้หาบัตร
ย้านนั้นบ่มันเขาเจ้าอยู่
ล้างหน้าบ้านก็เหม็นกุยเหม็นข้าว
หน้าบ้านข้าวเจ้าของหั้นแหล้ว
ตะหมากับพ่อแห้งแล้ว ละอื่นละขังไก่ให้เขา
ทั้งแล้ว
ขังแล้ว เขาขังไว้แล้ว
ยากอีก
ไปคิดบ่อันเพิ่นบ่บอกเรายามมื้อเช้าเนาะ
ก็บ่บอก
บัดนี้มาสวยๆมาหว่านนึกว่าแม่นเพิ่นสิบ่ได้หว่านแหมพี่น้องเราก็บ่ได้นี่นำแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอกว่า
บ่ได้ว่าล่ะมัน เที่ยวเหลียวเที่ยวเหลียว
แม่น บัดนี้กลางเว็นไปสิมาจับได้บัดนี้
เว้าแม่ก็ด่าพร้อมแล้วเนาะ
บ่บอกบัดนี้ติ
ใส่ได้ใส่ได้อีกน้อยหนึ่ง
จ้า ฟ้าเหลี่ยมแมบๆมาแล้วอีกว่าหั้นเดะ
ไม่ ไม่เอ้ย
ตักน้ำให้แม่แหน่
ตักน้ำให้แม่น้ำนะ
มากินก๋วยเตี๋ยว
ว่ามันสิมาไถหูซื่อๆ
ปกติก็เห็นมาไถซื่อๆเนาะ
ขาหญ้าเพราะว่ารถเขาเจ้าเอง
พิมพ์เอ้ยอย่าใส่เผ็ดหลายเด้อลูก
ไม่เป็นเดียว มันไม่น้ำตาลเหรอ
น้ำตาลในซองอะไรนั่นเด้ในกระปุก ฝาแดงๆน้องพิมพ์นี่มักกินเผ็ดอยู่เด้
เป็นร้านเจ็ด
แม่แฮ่ง เที่ยเก็บท้องเก็บหยัง
จะมาเฮ็ดจะมาห้างกันล่ะ
แม่นผู้เอื้อยบ่อยากปรุง
อีเอื้อยบ่ปรุง
ผู้น้องอยากปรุงก็เลยนี่กันคันซื้อคนละถุงก็กินบ่หมดพี่น้อง ก็เหลือ
ไม่ใช่หรอ
คือเก่าเหลือปกติน้องบีก็กินนำได้แต่ว่านี่น้องบีเจ็บท้องเลยบ่กิน
เอามาเลยเด้อ มาปิดแล้ว
เอาบักพริกผงบ่นั่นฝาแดงๆน้อยๆตั้งอยู่นี่
จับ ขนมบ่ไหม
ขนม
ขนมหรือพริกผง
ขนมเนี่ย
โอ้ยนึกว่าบักพริกผง เอื้อยกับอ้ายก็ได้ก๋วยเตี๋ยวบ่
โรงเรียนบ่
ไปส่งเรือน โรงบาลน้องแบน ไปส่งเรือน สงสัยมันบ่มีเนื้อแม่นบ่แม่
อืม
แต่ว่าเพิ่นแฮ่งให้ลูกชิ้นหลาย
ที่แรงมาก
มาซดก๋วยเตี๋ยวรอบดึกพี่น้อง ส่วนน้องบีกะกินข้าวไปแล้ว มาเก็บท้องก็เลยเป็นบ่อยากหยังซ้ำก็เลยไปได้กินแต่ยาซื้อแต่ยา
กูบ่ให้กินข้าวเนาะ
แม่เราบ่ได้กินข้าวมันฟ้าฮ้องเราเลยฟ้าวเข้ามา บอกพ่อหากินเองได้บ่ว่าซั่นเพิ่นว่าพ่อตอบว่างได้ก็
กูบ่แม่นมือลอยมัน กูมีมือมีตีนอยู่
พ่อเราว่าบ่แม่นคนไอ้บ่แม่นคนพิการเลยบ่สิหากินเองบ่ได้แล้วว่า
อืม
<laughs> แม่เราฟ้าวเข้ามาเราย้านฝน
มึงแล้วมันสิบ่แม่นหมายาย
พ่อเราเฮ็ดงานค่ำ แม่นบ่
หมาให้มันทะบ่
เออ
พอมึงเมืองเมื่อคืนมันมาอีก
เราจอบ
สี่ตัวห้าตัว
มึง
บ่แล้วปลาขาวมันอยู่
บักขาวอยู่
ไม่เอา
เอา
เราก็เลยดึกมีดใจเขาหาหนังสติ๊กบ่เห็น
หมากัดไก่เพิ่นนั่น
จะลงไปนั่งเอามีดอีกเลย
นึกว่ามันยายนึกว่าหมายาย
อืม
แสดงว่าหมาทางบ้านทบมา
หมาเขาใหญ่น่ะมันมีแต่ตัวแม่มันดื้อ
โอ้ยบ่แม่นกัดไก่พี่น้องกัดเป็ดวังที่น้องบีเฮ็ดอัน
จังว่า เราบอกให้ขามันโอ้ยขาไหนรีตูนมันได้เลี้ยงแล้วว่า
พะโล้นั่นล่ะ
ขามันดอก
มาขาจั่งใดเนาะ
รีตูนมัน
บัดเที่ยขาเห็นบ่หันมันบ่แม่นคนละตัว
มันก็กัดคือกันแต่มันเป็นตัวแม่มันดื้อ
ฟ้าวกินลูกฟ้าวกินยุงหลาย
อืม
หมามาตะวันทะบอมันมึน มันมามันเคยเห็ดมันเคยกัดมันก็กัดมา
มันเคยมากัดเห็นบ่เที่ยวนั้นมากัดไก่ยาย
อืม
จนหมดปีกายนะพี่น้อง
เออหมาพวกนี้ล่ะ
ปีกายนี่
หาฟังแพง
ไล่นำก็บ่ทันไปหมดเลยทั้งเป็ดทั้งไก่เล่าปีกาย
มาให้หมดแล้ว
มันสิมาช่วง6 โมง6 โมงสิทุ่ม
นี่มาก่อนจะแกล้ง
พอสลัวสลัวอันนี้มายามมื้อเช้าบ่
ตีสองตีสาม
ก่อนจะแกล้ง ช่วงตี 2ตี 3ตี 4นี่
อืม
มันมา
ใช่ไหมไม่ที่เรา
แม่นแต่มันก็มาอีก
อืม
ตอบเลย
ไปพี่น้องมาเมืองกินก๋วยเตี๋ยวพอเด็กน้อยเพิ่นว่าบ่อุ่นท้องบ่อิ่มเพิ่นก็เลยกินทอดไข่กับแจ่ว
คือเขาอ่ะ
กับน้ำพริกแม่นเพิ่นซื้อน้ำพริกมาแต่ไอ้ในเซเว่น กระปุกละ8 บาทอันน้อยๆ มากินกับข้าวเจ้า น้องบีเลยซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้แม่กับเด็กน้อยส่วนเจ้าของ นี่แนวสิได้กินยา เก็บท้องแห้งพี่น้องจุกจุกข้างเดียวข้างซ้าย
หากินมันไปตักได้
โรคกระเพาะเอาง่ายๆโลด เอาไม่ยังตกลงกันไผกินหมดไปตักดิ
อืมเพราะว่าอันมังหันเอียตักมากล่ะ แม่
โอ้ยลูกข่อยเอากระดูกชิ้นเข้าปากบ่ลม อ้ากว้างๆลูก โอ้ กัดเครื่อง
ต้องมาซื้อกินลูกกิน
เอ้ยเขานอนแล้ว แม่นอันนี้มันเป็นเนื้อมันบ่มีพริกไทย ส่วนยายบ่กินยายเขาบ่อนแล้วเรียบร้อย มึงมื้ออื่นฮู้ว่าน้องบีเจ็บท้องมึงเราสิจ่มเรื่องกินกาแฟ ที่บ่บอกเรา กินกาแฟยามมื้อเช้าคือกัน กินขนาดบ่จ่มเจ็บท้อง ลาวก็จ่มให้อยู่ กินหลายเด้อ เดี๋ยวก็เจ็บ ลาวว่า ไปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำ สำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาเนาะ มื้อนี้มารอบดึกไปก่อน กราบสวัสดีจ้า